เนี่ย ลักษณะ อันนี้มีรอยน็อตล็อกอยู่น้องเปิงมาดูนี่ สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel การล่าทางรถไฟสายมรณะนะครับของลุงเตี้ยยังไม่จบสิ้นง่ายๆนะน้องเปิง
ไม่จบง่ายๆครับ
ตอนนี้จะพาสหายมาดูช่วงทางที่หลงเหลือ
<laughs> ครับพี่
ที่เหลือจากป้อมสามแยก
ครับผม
จากป้อมสามแยกหรือว่าจากนาลุงหนอม
ด้านลงหนอมครับ
นะจากนาลุงหนอมมา จะไปซองกะเลีย
ครับพี่
จะไปต่อที่สำนักสงฆ์ซองกะเลีย สหายลองดูมาดูครับผมร่องรอยที่ชัดเจนมากครับตรงนี้อยู่ระหว่างป้อมตำรวจเจดีนะครับทางแยกสามแยกเจดีสามองค์
ครับผมนี่เนี่ยเป็นรอย
กับซองกะเลียอยู่ระหว่างกลาง ก็เลยไอ้ด่านตมมาหน่อยน้องเปิงเนาะ
ครับพี่ครับผมรถ
เลยด่านตมมาหน่อย
ผม
เลยคลิปกจ5มา
ครับพี่
เลยช่วงกจ5มามันจะไปหายอยู่ช่วงด่านตม
ครับ
เลยกจ5มันก็จะหายช่วงหนึ่งช่วงไอ้มีที่มีวัดอ่ะ
ครับพี่
หมู่บ้านอีไลอ่ะบ้านอีไลแล้วก็มาติดต่อช่วงนี้ยังมีอยู่
ครับผม ครับผมนี่ยัง
ช่วงนี้ก็พาสหายดูเท่าที่ได้ดูเนาะเนี่ยตรงเป๊ะเลยครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก้อนหินร่องรอยยังเหลือชัดเจนมาก มาน้องเปิงมาทางนี้ครับผมมาดูตรงนี้
ครับ นี่ครับ
นี่คือก้อนหินที่เฉลยเอามาทำทางรถไฟครับสหายรัก ตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงกลางนะครับระหว่าง สำนักสงฆ์ซองกะเลียนะครับหมู่บ้านซองกะเลียกับสามแยกพระเจดีย์
ครับพี่
นะครับอยู่ระหว่างกลางใกล้ๆด่านตมเนาะน้องเปิง ตรงนี้ก็เหลืออยู่หลายประมาณสัก200 เมตรนะ
ได้พี่ครับผม
สัก 200 เมตรได้
ได้ครับ
ร่องรอย
เป็นจุดที่ชัดเจนมากครับพี่
ใช่ ก็ยังหลงเหลือ ให้ลูกหลานได้ชมกันอยู่นะครับร่องรอยทางรถไฟสายมรณะนะครับยังหลงเหลือให้ลูกหลานได้ดูนะครับนี่คือฝีมือเฉลยศึกในเวลานั้น
ครับพี่
ได้ทุบกันด้วยมือระเบิดที่ระเบิดจากหินมาทำทางรถไฟ แล้วตอนนี้ทางรถไฟเส้นนี้นะครับซึ่งเป็นมรดกไทยมรดกโลก นะน้องเปิงนะเพราะว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะอยู่ในประเทศไทยคือมรดกไทยมรดกโลกครับสหาย
ครับพี่ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับ เป็นของที่ไม่สมควรทิ้งไป
ใช่ครับ
น่าอนุรักษ์ไว้
หายากมากครับหายากมากเลย
นะครับ เดี๋ยวพาสหายไปดูให้สุดๆตรงนี้ยาวมีเหลือเยอะก้อนบิ๊กๆเลยทั้งนั้นก้อนหินอ่อนที่กัน
ครับผม ครับพี่
ยาวไปถึงต้นสักเลย มีก้อนหินตรงนี้ช่วงนี้ก้อนหินเยอะร่องรอยเยอะ
เยอะครับ
ชัดเจนมากๆเลย
ชัดเจน ชัดเจนกว่าหลายๆจุดก็ว่าได้ <laughs> ครับผมนี่ของจริงฮะ
ก้อนหินเยอะแยะเลย ชัดเจนก็หลายๆจุดนะครับจุดนี้นี่นุ่นยาวนู่นเลยใช่ไหม
ครับผม
เพิ่ง
ครับพี่
มาตรงนี้หน่อย
ครับผม
เอา ห้อย ถังน้ำชาวบ้าน นี่พวกคนออกไปกองไว้ตรงนั้นสิ
ครับครับ
ชาวไร่ชาวสวนเขาขน นี่คือ หลักฐานที่หลงเหลืออันนั้นก็เลยไปนู่นตรงไปบ้านนู่นเลยน้องเฟิง
ครับพี่
เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมซึ่งเป็นคลิปตามล่าทางรถไฟสายมรณะนะครับต่อจากสามแยกพระเจดีย์
ครับ
หรือว่านาผู้ใหญ่หนอม
หนามพระใหญ่หนอม
นะครับต่อมาถึงกจ 5 คลิปนี้ต่อจากกจ 5ไปต่อที่สำนักสงฆ์ซองกะเรีย
กจ5 ครับ ต่อจากกจ5 ครับผม
เลยสำนักสงฆ์ซองกะเรียก็จะไปลงที่ต่อหม้อเลยเนาะ
ต่อหม้อครับพี่
ที่ต่อหม้อที่ปั๊มเติมน้ำ
ครับพี่
โอเคที่ปั๊มเติมน้ำซองกะเรีย
ส่งกันเลยครับพี่
ที่รถไฟจะข้ามไปเมียนมา
ครับผม
จะไปซันปิวไซยัด
ครับ
พี่น้องชาวเมียนมาไม่นานเจอกันที่ซันปิวไซยัด ครับ เลยถ่ายรูปเลยเนาะ โอ้วิวก็สวยนะนี่ว่านถนนนี่แดงเลยนู่นเห็นไหมอาทิตย์ โอเคสหายรักครับคลิปนี้นะครับลุงเตี้ยพามาที่ต่อหม้อ
ครับผม
ซองกะเรีย สะพานข้ามน้ำซองกะเรียจะไปเมียนมานะครับทางรถไฟมาจาก อะไรนะไซโยก
ไซโยกครับพี่ไซโยกครับ
นะหรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ครับ
ยาวมาเลย
มาพัก
คลิปนี้ทางนู้นนะครับทางที่ลุงเตี้ยชี้ไปเนี่ย มาจากสำนักสงฆ์ทรงกะเลีย
ครับผม
แล้วก็เลยสำนักสงฆ์มามีอีกตอนหนึ่ง
มีอีกตอนหนึ่งครับพี่
แล้วเลยมามีอีกตอนหนึ่ง
ครับผม
นะครับอีกตอนหนึ่งก็มาถึงตอนนี้
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ตอนจะข้ามน้ำซองกะเลีย
ครับ
นะครับช่วงนี้ขุดร่องนี่ร่องทางรถไฟนะสหาย
ลองรางรถไฟเลยครับ
หลังทางรถไฟตรงนั้นมีปั๊มเติมน้ำ
ครับ มีปั๊มเติมน้ำด้วยครับพิเศษเลยครับ
นะ ครับพิเศษสุดเลยตรงนี้คือยังมีมรดกไทยมรดกโลกอยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่มากครับคือปั๊มเติมน้ำครับสหายปั๊มเติมหัวจักรเติมน้ำหัวจักรที่จะยกขบวนไปตีเมียนมานะครับ
สุดยอดนะพี่ ครับผม
อันนี้ที่ตรงกอไผ่นี่เลยครับเป็นเส้นทางตอนนี้เป็นต้นมะพร้าวกอไผ่ไปหมดแล้วล่ะเนาะ
กอไผ่ครับพี่ ครับผมครับพี่
พี่น้องชาวบ้านเขาปลูกบ้านอยู่กันทับกันไป
ครับพี่
แต่มีช่วงเดียวประมาณสัก500 เมตรเท่านั้นเองที่มันมีสวน
ครับผม ครับ
แล้วเลยสวนนี้ไปจ้าเอเลยนะครับที่เราทำมาให้ดูเนาะที่เราไป
ครับพี่ ใช่ครับ ไม่ยากครับไม่ยากตามไม่ยากครับพี่
แล้วครับ น้องเปิงเราจะลงไปดูไอ้ปั๊มเติมน้ำ
ครับ
ต่อหม้อทางข้ามน้ำไปฝั่งทางนู้น
ครับผม
ไปฝั่งทางนู้นจะไปชนกับคลิปสนามบิน
คลิปสนามบินครับพี่
นะครับคลิปสนามบินเนาะคลิปสนามบินสนามบินนี่ก็ยาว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 ไปเข้าบ่อญี่ปุ่น
ครับผม ครับพี่
ไปเข้าบ่อญี่ปุ่นก็สุดเขตแดนสยามเข้าเมียนมาโอเคไปเราไปดูไอ้ปั๊มน้ำกัน
ครับผม ครับ ไปดูกันครับพี่
ปั๊มเติมน้ำหัวจักร
สุดยอดครับพี่
ครับ เดี๋ยวสหาย
ก็คือ อีก อีกจุดหนึ่งก็คือไปเติมอีกทีที่ฝั่งพม่าเลยครับพี่
ฝั่งพม่าเลย
ครับผม
ไปเลยพญาทรงสู่ไปเลย
โอ้โหครับครับครับ
จะไปน่าจะไปเติมที่แม่น้ำข้ามแม่น้ำอนันต์กวิน
อนันต์กวินครับผม
อนันต์กวินนี่เลยพญาทรงสู่ไป
ครับพี่
ก่อนจะถึงซันฟิลเซเยต
ลองมา
ที่อาจจะเลยขุดลงมาเนาะ จะเลยขุด ทางลงมา
ครับผม
โอ้ยเห็นอย่างเนาะ
ส่งอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ น้องเฟิงตรงนี้เราจะมาดู สะพานที่อยู่น่าจะวางรางข้ามนู่น
ครับพี่
เห็นไหมเนี่ยอยู่ทางนี้ทางนี้ ธรรมดามันอยู่ทางนี้มันมีอันหนึ่งไปไหนแล้วครับ นี่ไงน้องเฟิง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
นี่คอสะพานเนอะสหาย เนี่ย
ครับพี่เห็นแล้วเห็นเริ่มเห็นแล้ว
ครับ เนี่ยคอนี้กับคอนู้นเห็นไหมเนี่ย
ครับผม มันจะเป็นช่วงครับ
ใช่
ตรงนี้ครับตรงนี้
เนี่ย นู่นเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
นี่ชิ้น
นี่เหลือชิ้นหนึ่ง
มันจะเป็นร่อง
ทางนี้แตกหมดแล้ว
ร่องยิง ปุ๊บ แล้วก็ยิงไปปุ๊บ
เนี่ยประมาณนี้แหละ
ครับพี่
ดูดิคอต่อไปโอ้ข้ามตรงนี้เลยนี่
นี่ครับสั่นนี้เลยพี่ข้ามไปนู่นครับ
ใช่เนี่ย ต้นไทรนี่อาจจะไม่มีหรอกตอนนั้น
ครับเพิ่งมาขึ้นทีหลัง
ต้นไทรเนี่ย อาจจะขึ้นทีหลังหรืออาจจะเฉียดต้นไทรนี้ไปก็ได้
ครับพี่
เฉียดต้นไทรไป ประมาณ
สวยสวยมากครับพี่สุดยอดครับ
สวยเนาะ
สวยมากครับ
ปั๊มเติมน้ำหัวจักร ร่องรอยที่เหลือสมบูรณ์แบบ เก่า
ดูต้นไม้ก็รู้ครับ
ต้นมะเดื่อนี่ขึ้นทีหลังนะเนี่ย
ครับผม
ลากอ้อมไว้เห็นไหมขึ้นทีหลัง พวกนู้นก็ขึ้นทีหลังอะน้องเปิงประมาณ
ที่หลังครับผมว่าที่หลังครับพี่
ทีหลังเฉียดไปเลยเนี่ยใช่ไหมเฉียดไปนี่ทางไปเลย ทางขึ้นมานู่นเลยไปชนใน
สนามบิน
สนามบินคลิปสนามบิน
ครับผม
โอเค สำหรับคลิปนี้คลิป พาสหายดูปั๊มเติมน้ำ
ครับผม
ปั๊มเติมน้ำหัวจักรรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
สุดยอดครับ
เนาะ คลิปนี้ให้พี่น้องได้ดู ไว้เป็นขวัญตา นี่คือมรดกไทยครับสหายมรดกโลกนะครับ ที่พวกเราน่าจะอนุรักษ์กันไว้ให้ลูกหลานได้ดู
ครับ
นี่คืออะไรบางท่านอาจจะไม่รู้ว่า
ไอ
ล้อมปูนไว้ทำไมไม่รู้
ครับผมไม่รู้อะไรคืออะไรก็ไม่รู้อะ
อันนี้ไม่ใช่ล้อมปูนไว้ธรรมดาพี่น้องครับ
ครับผม ครับพี่
นะคือปั๊มเติมน้ำหัวจักรสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับผม ครับ
ถือว่ารถไฟใช้ไอน้ำ เนี่ย ลักษณะ อันนี้มีรอยน็อตล็อกอยู่น้องเปิงมาดูนี่
โอ้
เนี่ย
ครับ
นี่นะ
ครับ
นี่จะเป็นรอยล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้เนี่ยตรงนี้คาดเดาว่าจะเป็นปั๊มเติมน้ำปั๊มเติมน้ำรถไฟที่จะขบวนที่จะเข้าเมียนมา
ปั๊มเติมน้ำ ครับครับ
ที่จะไปพม่า
ก็คือว่า
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นปั๊มเติมน้ำ
ครับสมัยก่อนมันต้องเติมน้ำมันต้องแวะเติมน้ำ
ต้องเติมน้ำเพราะว่าใช้ไอน้ำ
ครับพี่
แล้วก็ทางรถไฟก็จะข้ามตรงนี้แหละ
ครับ
ไม่ทราบว่ามันอาจจะทางนี้ประมาณเนาะ แล้วน้องเปิงเลยลงมาดูตรงนี้
ครับพี่
ดูร่องรอยแบบการทำ เนี่ยเอาหินแม่น้ำทั้งนั้นเลย เอาหินแม่น้ำมาผสมปูนเขาแข็งมากนะ แข็งมากมายเลยทีเดียว
นี่ ยุคสงครามโลกนะครับ
อันนี้สงครามโลกครั้งที่สองครับที่เหลืออยู่เนี่ยเป็น ตอหม้อที่เหลืออยู่จากสงครามโลกครั้งที่สองน่าจะเป็นปั๊มเติมน้ำรถไฟ
ครับพี่
เมื่อสมัยนั้นเนาะ
อ๋อ
ทางรถไฟก็จะอยู่ช่วงนี้แหละครับระยะเนี้ยจากนี้ไปก็จะไปถึงนู่นเลย
ครับ
เชื่อมไปที่หมู่บ้านหนองบัวโด่งเลย
ครับพี่
สามแยกซองกะเลียใช่ไหมป้อมสามแยก
ที่เราไปต่อมาเมื่อกี้อะ <laughs> ไปถึงนู่นเลยครับผมหนองปะกงเลย
ที่เราไปต่อมาเมื่อกี้ก็เชื่อมกันมานี่ตรงมานี่แหละ ใช่มาถึงตรงนี้ก็ปั๊มเติมน้ำใช่ไหมรถไฟก็จะข้ามไปตรงนี้เลยเนี่ยข้ามช่องนี่แหละ ข้ามช่องไปใช่ไหม
ครับ
ข้ามช่องไปก็ยาวเลยทีนี้ก็จะตียาวยาวยาวไป ถึงบ่อญี่ปุ่นเลย
บอกญี่ปุ่นนะ
พอไปถึงบ่อญี่ปุ่นพอถึงบ่อญี่ปุ่นก็ข้ามเขตพม่าไปแล้วเข้าเขตพม่าแล้ว
ครับพี่
เข้าประเทศพม่าแล้ว ประเทศไทยตรงนี้นี่ที่คอสะพานเนาะ วันนี้พาสหายมาดูที่เล่าเรื่องราวคอสะพาน ทางสะพานข้ามแม่น้ำซองกาเลีย ขบวนรถไฟญี่ปุ่นนะครับจะไปเมียนมาต้องข้าม แม่น้ำซองกะเลียตรงนี้ครับ ซึ่งมีตอหม้ออันนี้ซึ่งเป็นปั๊มเติมน้ำคาดว่าเนาะน้องเปิดนะ
ครับพี่ครับ
คาดว่าจะเป็นปั๊มเติมน้ำ รถไฟตอนที่ สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับคลิปนี้ขอขอบพระคุณสหายที่ติดตามลุงเตี้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสารพัดสารพิษนะครับสับเข้าไปให้มันเต็มแม่น้ำทุ่งกะเลีย
<laughs> เต็มไปเลยอะ
นะ อโยโรแม่น้ำทุ่งกะเลียฮะ
แม่น้ำทุ่งกะเลีย
ทุ่งกะเลียตะมอง
ทุ่งกะเลียตะว่อง
นะ กูนะทุ่งกะเลียตะมอง
แกกระเพราตะว่อง
คนไทยเรียกว่าซองกะเลีย
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เธอ
ครับอะไรเจอ
ครับผมขอขอบพระคุณสหายรักทุกท่านเลยทีเดียวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บิงกลาบาคเมียสำบายดีสุปูทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับผมฮาริกาโต
ลิกโต
เฮ้ย